สวัสดีค่ะ จิ๊บ ปกฉัตร เทียมชัยเองนะคะ จิ๊บเองเป็นหนึ่งคนค่ะที่ชอบในการแต่งตัวแล้วก็หลงไหลในแฟชั่นมากๆนะคะ หลายคนบอกว่าไม่เคยเห็นจิ๊บอ้วนเลย แต่อยากจะบอกค่ะว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่มีช่วงหนึ่งอ้วนมากๆเหมือนกันนะคะ ก็เรียกได้ว่าทุกปีค่ะ ที่ถึงวันเกิดจิ๊บเนี่ยจิ๊บมักจะได้ของขวัญจากร่างกายตัวเอง นั่นก็คือระบบเผาผลาญที่ต่ำลงไปเรื่อยๆในทุกๆปีที่เกิดนะคะ แต่โชคดีมากค่ะ จิ๊บมีคุณหมอที่สนิทนะคะ คุณหมอเขาแนะนำค่ะ ตัวนี้เลย Mc.Plus Activ นะคะ ตัวนี้ค่ะ เอ่อเป็นสูตรจากอเมริกาเลยนะคะ วิธีการรับประทานเนี่ยง่ายมากค่ะ ก็เพียงแค่ทานนะคะ ตอนมื้อเที่ยงแล้วก็มื้อเย็นก่อนอาหาร สามสิบ นาที จิ๊บลองทานแล้วเนี่ยไม่มีผลเอฟเฟกต์ใดๆเลยค่ะ ก็ยังหลับสบายนะคะ รวมถึงร่างกายเราเนี่ยก็ปรับระบบเผาผลาญให้ดีขึ้นด้วย แล้วก็สามารถทานทุกอย่างที่เราอยากจะทานได้ เหมือนเดิมแล้วหุ่นก็กลับมาดีด้วยนะคะ อยากจะบอกทุกท่านว่าหาซื้อไม่ยากด้วยนะคะ วสันต์ทุกสาขาจัดไปค่ะ แต่ตอนนี้ขอ enjoy eating ต่อแล้วนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าครบ สามสิบ นาทีที่ทานไปแล้วค่ะ